มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ใช้คนละครึ่งลุ้นปุ่มยืนยันเข้าร่วมเราชนะ ง่ายๆรับอีก 3,500 บาทถึง 2 เดือน ผู้ใช้คนละครึ่งลุ้นปุ่มยืนยันเข้าร่วมเราชนะง่ายๆรับอีก 3,500 บาทถึง 2 เดือน แต่ต้องอยู่ในกลุ่มได้รับสิทธิ์โดยไม่ต้องกรอกรายละเอียดเพิ่มเติม วันที่ 15 มกราคม 64 รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้เห็นชอบให้มีการดำเนินโครงการเราชนะแจกเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิดระลอกใหม่ 3,500 บาทจำนวน 2 เดือนโดยมีกลุ่มเป้าหมายช่วยเหลือประมาณ 30-35 ล้านคนและจะใช้กรอบวงเงินเยียวยาประมาณ 2.1 แสนล้านบาทแต่จำนวนเงินใช้ที่แท้จริงจะผันแปรกับจำนวนผู้ได้รับความช่วยเหลือและจะมีการเสนอให้ครม.เห็นชอบทางการในวันที่ 19 มกราคมนี้สำหรับเงื่อนไขการช่วยเหลือยังยืนยันจะช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบทั้ง 77 จังหวัดหรือทั่วประเทศไม่ได้เลือกช่วยเฉพาะ 28 จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดอย่างที่มีกระแสข่าวออกมาขณะที่เกณฑ์การพิจารณาเบื้องต้นจะมี 4 กลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ได้แก่ 1. กลุ่มข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ 2. กลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี 3. กลุ่มผู้มีรายได้สูงและ 4. แรงงานที่ได้รับสิทธิ์จากประกันสังคมส่วนวิธีการลงทะเบียนในส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินอย่างอัตโนมัติ 3,500 บาทจำนวน 2 เดือนโดยไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมสำหรับคนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและอยู่ในกลุ่มได้รับสิทธิ์จะให้ยืนยันขอรับการช่วยเหลือผ่านแอปพลิเคชันโดยไม่ต้องกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมขณะที่กลุ่มคนอื่นที่ไม่อยู่ในฐานข้อมูลจะต้องลงทะเบียนใหม่ที่เว็บไซต์ www.raochana.com ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ